ว่าแพทองธารไร้ความสามารถในการจะเป็นผู้นำประเทศ ความรู้ไม่ใช่ ความสามารถไม่ใช่ ประสบการณ์ไม่ใช่ วุฒิภาวะไม่ใช่
อืม
เศรษฐกิจไม่ไหว
ไม่มีเลย
การเมืองก็แย่
โอ้โห
การต่างประเทศก็พลาด
ครับ
ทุกเรื่อง แต่ก็ยังไม่เลิกแบก
อืม
ทีนี้ที่เขาพูดบอกว่าต้องให้ประชาชน ที่เลือกเขามาเนี่ยเป็นคนตัดสิน ต้องถ้าเอาอย่างนี้นะต่อไปนะ ถ้าอธิการบดีมหาวิทยาลัยไหนนะ ทำไม่ถูกไม่ต้อง
ครับ
อย่าตั้งกรรมการสอบสวนนะ
อ่าใช่
ให้คนที่เลือกอธิการคนนั้นซึ่งประกอบไปด้วยอาจารย์มหาวิทยาลัยข้าราชการมหาวิทยาลัยและนิสิตนักศึกษาในมหาวิทยาลัยนั้นเป็นคนตัดสินว่าอธิการผิดหรือเปล่า จะมาตั้งกรรมการ5 คน8 คน10 คน
ไม่ได้
สอบสวนไม่ได้
อืมไม่ได้ไม่ได้
กรรมการนั้นจำนวนน้อยนะ
อืม
ในกอไปฆ่าคนตาย ในกอมีเพื่อนเยอะ หรือในกอเป็น CEO ของบริษัท
อ่าครับ
ซึ่งมีลูกน้องเป็น100 200 คน แต่ผู้พิพากษาที่นั่งบัลลังก์3 คนตัดสินว่าในกอผิดหรือถูก ไปเอาลูกน้องในบริษัทเข้ามาสิ
<laughs> เออ
แค่คน3 คนที่นั่งบัลลังก์มีสิทธิ์อะไร
เออคิดอย่างนั้นนะ
ลูกน้องเขา2 คนยังยอมให้เขาเป็น CEO อ่ะ
อืม
แล้วคุณเป็นผู้พิพากษามานั่งบัลลังก์แค่3 คนคุณมาตัดสินเขาได้ไง
อืม
ถ้าคิดแบบนี้นะ แล้วก็นำไปใช้ในกรณีต่างๆอย่างที่พี่ยกตัวอย่างเนาะ ต่อไปนี้นะคนไหนเป็นที่การบดีได้รับเลือกมาด้วยคะแนนสูงเนี่ยนะคะทำผิดไปเลยไม่ต้องกลัวกรรมการ
<chuckles>
เอ้าถูกไหมล่ะ
ถูกถูก
ก็จำนวนคนเลือกมันเยอะกว่ากรรมการที่ตั้งขึ้นมาแล้วกรรมการจะมีสิทธิ์อะไร ก็เหมือนอย่างขี้ข้าคนหนึ่งที่เขาพูดออกมานี่แหละ
ครับ
บอกว่า ผู้พิพากษาไม่มีสิทธิ์หรอก
อืม
ตุลาการไม่มีสิทธิ์หรอกต้องให้ประชาชน
อืม
อีกคนหนึ่ง เขาบอกพวกเราเนี่ย เป็นคนที่ก่อให้เกิดความแตกแยก เป็นคนมีอคติ ในการที่พยายามจะล้มรัฐบาล
โอ้โหไปนู่นเลย <chuckles>
ผมว่าอย่างนั้น เขาบอกว่าคุณแพทองธารทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เพื่อดำรงสันติภาพ
อืม
ไม่ให้เกิดการรบพุ่งกัน แต่คนที่ พยายามจะเอาคุณแพทองธารออกหรือบอกว่าคุณแพทองธารผิดเนี่ย
อืม
เป็นแนวร่วมของฮุนเซน
เออ <chuckles>
เอา เพราะไปคิดแบบฮุนเซนไง
หนักเข้าไปอีก
ไปคิดแบบฮุนเซน
อืม
คือตอนนี้ฮุนเซนเนี่ย กำลังทำสิ่งซึ่ง ทำลายคุณแพทองธาร
ครับ
เพราะฉะนั้นประชาชนที่ต้องการไล่แพทองธารต้องการให้รัฐบาลนี้มันเป็นไป คือแนวร่วมของฮุนเซนน่ะ
ไปนู่นเลย
ต้องรู้ตัวไหมเนี่ยตอนนี้ต้องกำลังเป็นแนวร่วมฮุนเซนนะ
ผมก็เพิ่งรู้นี่แหละครับอาจารย์
<laughs> เพราะกำลังกระทำการในสิ่งเดียวกันที่ฮุนเซนต้องการ
<laughs> เลยฮะอ๋อ
ฮุนเซนต้องการทำลายตระกูลของคุณแพทองธาร
อืม
แต่เราอะ ดันไปเห็นด้วย กับฮุนเซน
<chuckles>
แสดงว่าเราเป็นแนวร่วมสิ
อืม
เราพยายามจะให้คุณแพทองธารหลุดจากตำแหน่งเราพยายามจะให้รัฐบาลนี้มันเป็นไป เฮ้ยนี่พวกฮุนเซนเลยนะเนี่ย
ใช่ ถ้าพูดกันอย่างนี้เลยก่อน <chuckles>
ก็นี่เขาแบกกันขนาดนี้เขาบอกว่าคุณแพทองธารมีความปรารถนาดีต่อประเทศชาติต้องการจะรักษาสันติภาพ
โอ้
แต่เรากลับไปต้องการไล่คุณแพทองธารเหมือนอย่างที่ฮุนเซนต้องการ
อืม ครับ
นี่เป็นแนวร่วมเขมรแล้วเนี่ยพวกเราเนี่ย
เพิ่งรู้ตัวเนี่ยโอ้โห
<laughs>
<chuckles>
เราไม่ได้เป็นแนวร่วมตรงเพียงแต่ว่า
ครับ
ไอ้เทปที่เขาเอามาเปิดเนี่ย เราก็เรียนรู้จากข้อความที่เอาเทปมาเปิดที่ทำให้เราเห็นว่า คุณ เป็นอันตรายต่อความมั่นคงของประเทศ คุณไปขอร้องให้ฮุนเซนมาช่วยคุณ จากการที่ถูกประชาชนประเทศไทยเกลียดชัง
ครับ
คุณ